อันนี้จบนาฏศิลป์มาจากไหนกันคะ
ก็จะเป็นการ featuring
ออกมาค่ะออกมาค่ะ
นิดหน่อยนะครับ
ใช่ไหมเนี่ย
เขาให้รำค่ะแม่
เอาลืมไปดาวลำผสมแดน
ติดฮิปฮอปมานิดๆนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะกับเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงกันวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ AEY Auto Import ของเรานะคะพร้อมทีมงานนะคะฝ่ายขายก็จะมาแจ้งประกาศวันหยุดนะคะและก็วันเปิดด้วยนะคะทุกท่านนะคะแล้วก็ของเราเนี่ยสำหรับเทศกาลสงกรานต์เนี่ย อ้นรู้ไหมคะว่ามันคือวันอะไร
จำไม่ได้แล้วครับพี่เอกคืนอาจารย์ไปเรียบร้อยแล้วครับ
นะคะ
ช่วยหน่อยครับผม
ค่ะสำหรับวันสงกรานต์นะคะก็คือวันเทศกาลปีใหม่ของไทยนั่นเองนะคะซึ่งเป็นวัฒนธรรมและมรดกโลกนะคะของ ประเทศไทยเรานะคะที่ มีมายาวนานมากนะคะแล้วก็สำหรับครั้งนี้นะคะก็คือประเพณีเนี่ยเราก็ขอให้ทุกคนนะคะช่วยกันสืบทอดกันไปยันลูกยันหลานเลยนะคะประเพณีไทยเนี่ยนะคะสำหรับวันสงกรานต์จะเป็นประเพณีที่สร้างนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะอันดับแรกนะคะแล้วก็ความรักความสามัคคีกันในบรรดาเพื่อนฝูงนะคะแล้วก็จะเป็นเทศกาลที่เฉลิมฉลองนะคะสำหรับปีใหม่ของไทยนั่นเองนะคะก็อาจจะมีแม้กระทั่งว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะก็คือ
อ่า
คนต่างๆคนที่มาอยู่กรุงเทพหรือคนที่อยู่ที่อื่นเนี่ยก็จะกลับไปหาครอบครัวนะคะ
ครับ อ่า
เป็นการที่ร่วมสังสรรค์นะคะเป็นการเสริมสร้างความรักซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ
หรือจะเรียกได้ว่าเป็นวันครอบครัวเลยก็ว่าได้ไหมครับพี่
ก็ใช่นะคะส่วนหนึ่งเลยนะคะวันครอบครัวแล้วก็เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะคะนอกจากไปกราบไหว้นะคะบิดามารดาผู้เฒ่าผู้แก่นะคะก็ยังมีไปทำบุญนะคะก็คือในช่วงสงกรานต์นั่นเองนะคะ
อ่า อ๋อที่เคยเห็นอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วด้วยอ่า
ใช่
โอเคครับผม
นะคะ นอกจากว่ามาจะมาประกาศวันหยุดแล้วนะคะวันนี้เราก็จะพาชมอัปเดตนะคะกับรถในสต็อกของเรานะคะที่มีรถพร้อมรับได้ทันทีท่านใดที่ช่วงวันหยุดนะก็นั่งดูไปนะเดี๋ยวเราเปิดก็แวะเข้ามาจับจองได้หรือถ้าตอนที่เราปิดก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวเราจะมีฝ่ายขายนะคะที่พร้อมที่จะให้ข้อมูลและจะจองกันช่วงวันปิดก็ได้นะคะ
อ่า
เราปิดวันที่เท่าไหร่คะคุณอ้น
ตั้งแต่วันที่13ถึงวันที่17เมษายนครับ
ค่ะนะคะ
ครับผม
ก็เปิดวันที่
18
18 นั่นเองนะคะทุกท่านนะคะก็อันนี้นะคะก็เดี๋ยวเราแนะนำฝ่ายขายกันเล็กน้อยนะคะสำหรับคุณนี้ก็คุณเอกค่ะ
ครับผม ลำสวยครับ
รำสวยไหม
ลำสวยนะฮะ
เราจบนาฏศิลป์ที่ไหนมาคะ
วัดป่าประดู่ครับ
ไปทีละคนค่ะ
โอเคครับ
คุณอ้นค่ะคุณอ้น
ผมอ้นนะครับ ก็ลำไม่เป็นนะครับแต่ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะครับครับ
สวัสดีค่ะจิ๊บนะคะเป็นผู้จัดการฝ่ายขายค่ะ
ค่ะไปค่ะคนสวยชื่อแนะนำตัวสวยๆเลยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนนนี่นะครับ เป็นฝ่ายขายครับผม
แล้วปากไปทำอะไรมาคะ
ไม่รู้โดนอะไรมา
เหรอคะแล้วหนวดนะคะ หนวดนี่มันเข้ากันไหมคะ
อาจจะ contrast กันหน่อยอาจจะ contrast กันหน่อยแต่หนูว่าก็สวยนะ
อ๋อโอเค
หนูว่าหนูอยากจะแต่งตัวอย่างนี้ทุกวันแล้วอะ
สวย
ทางโน้นครับ
ค่ะ ลืมผู้จัดการตัวเองแล้ว
สวัสดีครับ ผมบอยนะครับ ผู้จัดการฝ่ายขายอีกท่านหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะ
มาทางนี้ครับ
สวัสดีค่ะทรายค่ะ เป็นฝ่ายขายนะคะขอบคุณค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะฮะ
สวัสดีค่ะ อันนะคะ เป็นฝ่ายขายค่ะ
ครับ ผมตั้มฝ่ายขายครับผม
ละค่ะ เรามาประกวดนางสงกรานต์กันใช่ไหมคะ เพื่อนๆโหวตเลยค่ะว่าจะให้เบอร์ไหนนะคะ
ชอบเบอร์ไหนนะฮะ คอมเมนต์กันด้วยนะฮะ
ใช่
ชอบสีไหนคอมเมนต์กันมาเลยนะครับผม
ค่ะนะคะ เอาละค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราพาชมรถนะคะ แต่ก่อนที่จะชมรถกันนะคะ ก็ต้องพูดก่อนนะคะว่าสำหรับประเพณีไทยนะคะ ที่เอได้รับการสืบทอดมาจากทางพ่อแม่นั่นก็คือการสรงน้ำพระนั่นเองนะคะ
เชิญเลยครับติด
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปที่เราบูชาอยู่ที่โชว์รูมอยู่แล้วนะครับ
ใช่นะคะคือท่านใดนะคะที่มีเขาเรียกว่า พระพุทธรูปนะคะที่บ้านนะคะบนหิ้งพระนะคะก็เอามาสรงน้ำพระนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นกุศโลบายเนาะในเรื่องของ ว่าสรงน้ำพระเนี่ยหน้าร้อนนะคะทำให้แบบพระท่านเย็นแล้วเราก็จะร่มเย็นเป็นสุขนะคะแต่จริงๆแล้วมันก็คือถ้าถามตัวพี่เองนะเรามองว่าเราได้มีการทำความสะอาดนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านของเรานะคะเสริมสร้างพลังชีวิตในตัวเราเองด้วยนะคะอันนี้ก็มาอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็เป็นการที่สืบสานนะคะพระพุทธศาสนาไปถึงลูกถึงหลานเพราะเอเองเอซึมซับมาจากแม่จากแม่เลย
ใช่
ใช่ไหมเพราะแม่
แม่ทำให้ดูแม่ทำให้ดูตลอด
ทำให้ดูเท่าไหร่คุณเอเนี่ยแหละค่ะต้องเป็นคนทั้งนั่งทำแม่จะสอนแล้วให้เอทำนะ
โอเคครับ
โอเคเรามาอัปเดตกันค่ะนะคะสาวๆทุกคนไปยืนประจำรถนิดนึงค่ะนะคะเอาละค่ะตอนนี้นะคะรถที่เรามีพร้อมส่งมอบได้ทันทีนะคะสำหรับ Panamera Exclusive นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เองนะคะแล้วก็เป็นตัวรุ่นท็อปด้วยนะคะออปชั่นแน่นมากแล้วก็เป็นตัวช่วงยาวเมื่อวานนี้รีวิวไปแล้วเป็นตัว 4E
4E แล้วก็เป็นตัว Executive นะครับก็คือเป็นตัวยาวนั่นเองซึ่งบอกเลยว่า หายากมากนะชั่วโมงนี้
ใช่ตอนนี้ถ้าสั่งใหม่รอรถกัน
นะครับ
2 ปีนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็ถ้าตัวช่วงสั้นเราก็มีอยู่ที่ท่าเรือ
ครับผม
นะคะสีเคยอนเหมือนกันนะคะค่ะสนใจยังไงทักมาได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าสงกรานต์เราปิดแต่ท่านยังสามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้นะคะ เรายังมีฝ่ายขายนะคะที่ยังเป็นมดน้อย
เป็นทีมออนไลน์เป็นทีมออนไลน์ของเรา
นะคะที่จะให้
นะครับ
ข้อมูลกับท่านได้นะคะ ทุกท่านนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าของเรานะ เดี๋ยวเราจะมีการแจ้งเข้าไปนะในช่วงวันหยุดนะคะ ที่ศูนย์บริการหยุดเราจะมีเบอร์ฮอตไลน์ไว้ให้ด้วยนะคะ
ครับผม
เบอร์ฮอตไลน์ฉุกเฉินสำหรับศูนย์บริการก็จะเป็น 08 0863226228 นั่นเองนะคะ
ครับผม
นะคะเอาละค่ะอ้นอันนี้รุ่นอะไรคะ
คันนี้จะเป็น Mark E นะครับ เป็นรุ่น Extended Range นะครับ ก็ราคา Hot Promotion เช่นเดียวกันที่พี่เอแจ้งมาแล้วนะครับ Hot Summer Price ราคาอยู่เพียงแค่ 3,690,000 บาท และที่สำคัญคันนี้คือเคาะราคาหน้าร้อนจริง ๆ นะครับ
ค่ะ
ดาวน์เพียง 290,000 บาท ฟังไม่ผิดนะครับ ได้รถไฟฟ้าจากอเมริกาแท้ ๆ ประกอบนอกอเมริกานะพี่เอ๋
ใช่
ตอนนี้เทรนด์รถไฟฟ้ามาแรงแต่บอกเลยว่าคันนี้คือท็อปสุดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะนะคะมาต่อค่ะคุณอันบอกเลยบอกเลยรุ่นอะไร
มาเลยครับ รุ่นอะไรคะมาอยู่ข้างๆพี่เลยค่ะ
ให้เซลล์พูดมั่งดูซิ
โอเค
อันนี้เป็นรุ่นอะไรคะคุณอัน
อันนี้เป็น Cayenne นะคะ e Hybrid นะคะ Platinum Edition ค่ะ
ค่ะสีขาวเบาะแดงและก็ full option สุดๆ เป็นตัวรุ่น coupe นะคะ มีรถพร้อมรับได้ทันทีแล้วเรายังมีที่ท่าเรือนะคะ เป็นสีเคยอนแล้วก็สีดำด้วยสนใจยังไงทักมาค่ะ
น้องนอน
น้องนนท์อันนี้รุ่นอะไรคะที่น้องนนท์ยืนอยู่ชมค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว Alphard SC Package นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเบนซินล้วนนะครับ ตัวนี้ของเราพิเศษตรงที่พร้อมรับรถได้เลยนะพี่เอ๋เนาะ
ใช่ แล้วก็ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ 490,000 อันนี้ขยายเวลาถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะสำหรับแคมเปญดาวต่ำเพราะว่าเราเพิ่งไปคุยกับทางไฟแนนซ์มา
ใช่ อ๋อ
จริง ๆ ตอนแรกอ่ะไฟแนนซ์เขาให้เราอ่ะแคมเปญนี้ถึงแค่สิ้นเดือนที่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็เห็นว่าตอบรับค่อนข้างดีเนาะเราก็เลยขอไฟแนนซ์นะคะ ขยายต่อ ซึ่งตอนนี้ไฟแนนซ์เขาขยายต่อให้เราถึงแค่ 30 เมษายนกับแคมเปญเอาผ่านดาว 490,000 บาทนั่นเองค่ะ
90,000 ต้องรีบจองแล้วเนาะอย่างนี้
ค่ะ
และนี่คือรถป้ายแดงนะครับ นี่คือป้ายแดงดาวเท่านี้นะครับ ดาวต่ำมากเชิญคุณจิ๊บครับ
ค่ะ
คันนี้ก็จะเป็น Macan นะคะ สีปาปายานะคะ คันนี้ก็พร้อมส่งมอบค่ะ
ปะปะยะปักปัก
ก็จะมีสีเคยอนที่กำลังจะเข้ามานะคะ อีกคันหนึ่งค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังม
เป็นไงวันนี้เป็นหญิงีไทยไหม
Macan T สีดำนะครับ
ใช่ อ่าฮะ
ด้วยใครสนใจเป็นรุ่น T
สีเคยอนด้วย
นะครับ Cayenne ก็เป็นรุ่น T ด้วยนะ
สีแดง
สีแดงด้วยนะครับ
อ่าฮะนะคะ Macan นะคะทีเรายังมีอยู่ด้วยนะคะที่ท่าเรือแล้วก็อ๋อลืมบอกไปนะคะ
ครับผม
Targa นะคะรถเราก็มาถึงท่าเรือแล้วนะ
ใช่ใช่ที่เพิ่งโพสต์ไปนะครับ
ทาก้า ใช่ Targa 4S นะคะมี2คันสีเคยอนนะคะ สีเคยอนเบาะแดงแล้วก็สีแดงเบาะดำนะคะ full option แน่นๆด้วยนะคะแล้วก็
ครับผม
เราจะมีอะไรนะ Flying มาถึงแล้วป่ะเป็นเทก้า
Bentayga ครับเป็นสีดำนะครับก็จะมีภายในเบาะสีดำ1คัน
อ่าฮะ
และก็ภายในเบาะสีเบจ1คัน ซึ่งราคาบอกได้เลยครับคุ้มมากๆนะครับแล้วก็เป็นราคาฐานที่พี่เอกยังยืนให้ในราคาที่ต่ำกว่าปลายปีที่แล้วด้วยนะ
ค่ะสนใจยังไงทักมานะคะแล้วก็ปีใหม่เมื่อกี้ลืมอวยพรไป
นะครับ ครับผม
เนาะก่อนที่จะไปพาชมเอาเราเดินไปชมตรงนู้นก่อน
ได้ครับ
นะคะแล้วก็เดี๋ยวลืมอวยพรไปนิดนึงนะคะก็สำหรับเทศกาลปีใหม่ไทยหรือว่าเทศกาลสงกรานต์นะคะที่เราจะกำลังจะมาถึงวันพรุ่งนี้นะคะเอกก็ขอนะคะเอกอ้นนะคะก็ขออวยพรนะคะให้กับ ทุกคนนะคะเดินทางนะคะไปกับปลอดภัยนะคะแล้วก็เที่ยวอย่างมีความสุขสนุกสนานแล้วก็ข้อสำคัญนะคะก็คือขอให้ เมาอย่าขับตำรวจจับนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ นะคะคุณอ้นอวยพรยังไง
ของอ้นนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการมีสติละกันนะครับในช่วงสงกรานต์นี้ยังไงกันนะครับก็อย่าขาดเลยนะครับเรื่องของสตินะครับสนุกสนานกันเต็มที่นะครับดูแลครอบครัวกันเต็มที่และที่สำคัญต้องมีสติทุกครั้งในการขับขี่ด้วยนะครับ
ค่ะ
จากอ้นนะครับ
ครับอันนี้เรามาพบกับรถใหม่ป้ายแดงนะครับ เป็น Chevrolet Corvette C8 นะครับ ตัว Convertible นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 3 LT นะครับ เปิดหลังคาไฟฟ้า
มีรถพร้อมรับได้เลยนะคะมีทั้ง coupe แล้วก็
นะครับ มีรถพร้อมรับได้เลย
convertible นะคะด้วย แล้วก็เรามีของเอนะคะจะมีรถของเอเองด้วยนะคะสำหรับโคเวตตัวพวงมาลัยซ้ายนะคะดาว0 บาทนั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าสำหรับตัว coupe พวงมาลัยขวาดาวเริ่มต้นที่ 990,000 บาทนั่นเองค่ะสนใจทักมา
ได้ขับ Muscle Supercar นะครับ
ใช่ Muscle Supercar เลยค่ะไปต่อเลยค่ะ
สวัสดีครับผมนอกจากโชว์รูมจะมีมือหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ก็จะมีรถมือสองด้วยสวยๆอย่างนี้เลยนะครับตัวนี้จะเป็น 911 Carrera S นะครับตัวนี้รถสภาพดีค่อนข้างดีมากปี 20 เท่านั้นนะครับและมีในส่วนโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยก็คือเครดิตดีเราฟรีดาวน์นะฮะผ่อนเพียงเดือนละแค่2ล้าน200,000พันครับ238,000เท่านั้น นะครับผม
โอเค นะครับใครสนใจคันนี้นะครับอ้นรีวิวไปเรียบร้อยแล้วก็ทักฝ่ายขายเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวส่งรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปให้นะครับถัดมาครับนี่เลย Mustang นะครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะ คันนี้จะเป็น Mustang นะคะ 2.3 Eco Boost ค่ะ ตอนนี้เรามีทั้งสีแดงนะคะ แล้วก็สีส้ม แล้วก็จะมีตัวรุ่นที่คันที่มีออปชันพิเศษก็คือเป็นเบาะ Recaro แล้วก็ช่วงล่างไฟฟ้าด้วยค่ะ ตอนนี้ก็มีเหลือไม่กี่คันแล้วนะคะ
เอ๊ะมีแฟนคลับถามเข้ามา เพราะว่าพี่เอกก็ไม่เข้าใจอะเนาะ คุณ
ถามว่าไงครับ
นัทแทนอยากเห็นรูปคุณเอ๋ Y2K คืออะไร
Y2K ตอนนี้คือเป็นฮอตฮิตในกระแสของโซเชียลก็คือในยุคตอนที่ปี 2000 ว่าเราอะสภาพหน้าทรงเป็นแบบไหนนะตอนปี 2000
เดี๋ยวส่งให้ดู เดี๋ยวส่งให้ดูสวยมาก
<laughs>
สวยจนคุณคิดว่าไม่ใช่คุณเอ๋นะคะ เดี๋ยวส่งให้ดูนะคะ
คือจะบอกเลยเอาตรงๆนะล้อพี่สาวตัวเองเนี่ยเป็นดารามาอยู่พักหนึ่งนะ เดี๋ยวต้องไปดูกันว่าจะเหมือนดาราท่านไหนนะ
ค่ะ เดี๋ยวส่งไปให้ดูค่ะ เดี๋ยวส่งเข้าไปให้ดูนะคะ
นะครับ อันเมื่อกี้น้องทรายบอกมาสแตงลืมแจ้งไปเรายังมี 5.0 อีก1คันนะครับเป็นสีออกเป็น black นะครับ black purple นะครับเป็นสีใหม่ล่าสุด
อ่าฮะ
เป็นดำออกไปเฉดม่วงซึ่งเป็นสีใหม่ล่าสุดคันนั้นคือ
เป็นปี 2023
5.0 เป็น 5.0 ที่บอกเลยว่าถ้าขาย 5.0 คันนี้ไปแล้ว หาไม่ได้แล้ว
ค่ะ
นะครับ
Mustang นะคะ ดาวเริ่มต้นเมื่อกู้นี้บอกหรือยังคะ 609,000นะคะ
ยังเลยครับ 690,000 นะฮะ
609,000นะคะ อันนี้ก็มี คุณ หลายหลายคนเลยนะคะ ทักเข้ามานะคะ คุณลวิตาสวยค่ะ คุณสำอ่าสมอ่าโสโสมยาสวยค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณวิทยาลุกธาตุทองครับคืออะไรอะ
อะไรนะ
ลุกธาตุทอง
อ๋อเป็นนี่ไง
สับอะไรยังไงเอกก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง
เป็นเพล งของยังโอมครับ
อ๋อ
ธาตุทองซาวครับ
อ๋อ คืออะไรอ่ะ
ก็คือจะเป็นแนวแบบออก เป็นแนวเด็กแรปฮิปฮอป
อ๋อ โอเค
ประมาณนั้นนะครับ
ไปดูคันสีส้มนะคะ สีส้มใหม่ อ้นพาชมมัสแตงสีส้มใหม่ด้วย
สีส้มมาดูใกล้ๆหน่อยส้มนี้ก็จะเป็นส้มของปี 2023 นะครับเป็นส้มใหม่ล่าสุดนะครับก็เป็น character โดยเฉพาะของตัวปี 2023 เช่นเดียวกันนะครับใครสนใจนะครับก็จะมีสีส้มสีแดงในตัว 2.3 ส่วนตัว 5.0 ก็จะเหลือตัวสี Black Purple นะครับใครสนใจทักทายเข้ามาด้วยนะครับเราย้ายกันไปครับทางฝั่งนู้น น่าจะเป็นสายออฟโรดนะฮะเรายังมีออฟโรดกันอยู่ประมาณ3รุ่นนะครับเชิญคุณจิ๊บเลยครับ
คันนี้นะคะก็เป็น Toyota Land Cruiser นะคะ Prado ค่ะ เป็นรุ่น TZG ค่ะ ตอนนี้ก็ดาวเริ่มต้นก็คือ 9 919,000 นะคะ รับรถได้ทันทีก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยค่ะ
คุณวัฒนา 1990 FCJJ ครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ใครมาทักทายเนาะ ค่ะ
ลืมแจ้งไปเนาะว่าพาโดเนี่ยที่เรามีนะครับบอกเลยนะครับว่าเป็นพาโดตัวล็อตสุดท้ายนะครับที่เราหาได้นะครับถัดจากคันนี้ไปแล้วนะฮะบอกเลยว่าหาไม่ได้แล้วนะครับยังไงเนี่ยสนใจคือทักเข้ามาได้เลยนะครับคันนี้นะครับ
ค่ะ
ออฟโรดอีก2รุ่นนะฮะรุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรครับน้องนนท์นี่ครับ
ครับผมคันนี้ก็จะเป็น VX 300 Sahara นะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่าหายากมาก
ขอดูหน้าใกล้ๆหน่อยค่ะเซลล์คนนี้
เนาะพี่โอ้นเนาะหายากมากแทบไม่มีแล้วว่า
หันหน้ามาค่ะหันหน้ามาที่กล้องหน่อยค่ะ สวยไหมคะสวยไหมคะ
อันนี้คุณแม่จัดสรรให้ครับ พระลงโทษ <laughs> พระลงโทษ VX 300 ก็มากับราคาพิเศษด้วยตัวนี้
จ้ะยังไงจ้ะ
อยู่ที่ 10,390,000 ดาวเริ่มต้นเพียง 1,990,000 เท่านั้น
อันนี้เป็นรุ่นซาฮารานะคะ
ใช่เป็นรุ่นซาร่า
ค่ะค่ะ ค่ะ
มาอ่ะ
ต่อเลย
ขอขยี้เพิ่มนิดหนึ่งซาฮาราคันนี้ข้อดีคือเป็นรุ่นเบาะ3แถว
อือหือ
นะครับซึ่งบอกเลยว่าในตลาดส่วนใหญ่จะเป็นเบาะแค่2แถว5ที่นั่ง
ใช่
แต่คันนี้จะเป็นเบาะ3แถว7ที่นั่งดังนั้นเนี่ยหายากมากๆครับผม
เพราะมันเป็นรุ่นท็อปไงคะ คือเอาเป็นง่ายๆเลยนะคะถ้า VX 300นะคะไม่ว่าจะรุ่นอะไรก็ตามนะคะถ้า VX 300เอ่ย Prado เอ่ยนะคะรุ่นท็อปนะคะจะเป็นรุ่น7ที่นั่งนะคะค่ะส่วนรุ่นทั่วไปนะคะ GR Sport นั่นก็คือท็อปแต่เป็นท็อปที่ญี่ปุ่น
ใช่ครับ
นะคะไมค์เนี่ยก็จะต่างกันนะคะสำหรับคันนี้ไมค์ก็เต็มเหยียดเพราะว่ารถมาจากออสเตรเลียนะคะแต่ว่าถ้าญี่ปุ่นเนี่ยไมค์เต็มที่อยู่ประมาณ 180
ใช่ครับ ใช่ครับ 180 ใช่ครับคันนี้เล็กตัวเลขเล็กไหมน่าจะอยู่240ครับพี่เอ๋
260วันก่อนพี่เอ๋ดูอยู่
260 จ้ะโอเค
ไปที่ G400
นี่เลยของขายดีนะครับเซเลบริตี้นะฮะ ชอบกันมากเลยกับคันนี้เลยครับคันนี้คือรุ่นอะไรครับน้องอัน
คันนี้นะคะเป็นเบนซ์ G400 นะคะ G400D ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 11,890,000 นะคะ แล้วก็
จัดรายการ
จัดรายการอยู่นะคะตอนนี้แล้วก็ดาวเริ่มต้นเพียง 1,990,000 นะคะ เป็นสีขาวภายในแดงสวยมากๆเลยค่ะ
มีรถพร้อมรับได้ทันทีด้วยนะคะทุกท่านนะคะท่านใดสนใจก็ทักทายกันมาได้เลยเนาะเอาละค่ะนะ
ใช่ค่ะ
G400 นะครับจอดอยู่ที่โชว์รูมนี้จะมีอยู่2คันคือสีขาว1คันแล้วก็สีดำ1คันนะครับมี คันที่เป็นเบาะภายในสีดำด้ายแดงเบลแดง1คันแล้วก็คันนี้ก็คืออย่างที่น้องอันแจ้งไปแต่ถ้าใครชอบคันนี้นะฮะออปชั่นพิเศษเบาะนวดด้วยนะครับ
คุณจีเลสส่งอะไรมาเนี่ยเห็นเหมือนใน TikTok พี่เอกก็ยังดูไม่เป็นเนาะส่งของขวัญได้รับป้ายเป็นผู้ให้ของขวัญอันดับหนึ่งด้วย
จ้ะ ก็
ขอบคุณมากเลยนะคะ
แสดงว่าได้กล่องของขวัญมาครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันยัง
เดี๋ยว
เล่นอะไรไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่แต่ก็ขอบคุณนะคะ
ต้องไปเปิดดูฮะได้เป็นUS ดอลลาร์เลยนะพี่เอ๋
อ๋อเหรอ
วันนั้นก็ได้มา 0.03 US ดอลลาร์ ก็ไปเปิดดูนะครับ
ค่ะค่ะ นะคะก็ยังไงแล้วนะคะเทศกาลสงกรานต์นะคะทุกท่านนะคะก็ขอให้ เดินทางไปกับปลอดภัยนะคะทุกท่านนะคะก็อย่างที่บอกไปว่า อย่าประมาทเนาะกับการขับรถ่นะคะเราไม่ชนเขาเขาก็ชนเรานะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือค่อนข้าง
ใช
safety แล้วก็ถ้าให้ดีรถทุกคันควรจะทำประกันภัยไว้นะคะแล้วก็
จ้ะ
เดี๋ยวเราจะมีแจ้งกันเอาไว้ใครที่ติดต่อฝ่ายขายนะคะช่วงวันหยุดนะคะโทรเข้ามาถ้าต้องการแบบขอข้อมูลรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะโทรเข้ามาที่ฮอตไลน์ 086-668-4666 668-1999 นะคะ และถ้า add ไลน์ก็คือจะเป็น @AEYauto ส่วนศูนย์บริการนะคะ ถ้าเกิดรถเกิดอุบัติเหตุนะคะ ฉุกเฉินนะคะ เราจะมีใน book service อยู่แล้วถ้าลูกค้าเรานะหรือท้ายรถนะคะ
จ้ะ ครับ
จะเป็นบริการฉุกเฉิน
24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงนะคะ เป็นสไลด์
ใช่ครับ
ไปรับให้ฟรีเลย
ก็จะมีทั้งรถสไลด์แล้วก็มีส่วนของทีมที่จะวิ่งไปช่วยไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นลืมกุญแจในรถ
อ่าฮะ
แบต
ค่ะ
นะครับก็จะอยู่ในตัวช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงของเรา
24 ชั่วโมงแต่ว่า
นะครับ
ขอโทษนะคะ เมื่อครู่นี้เอ๋พูดผิดไปนิดนึง คือฟรีอยู่ที่กี่30 กิโลเมตรแรก
10 กิโลเมตรแรก
10 กิโลเมตรแรกนะคะ
จ้ะ
หลังจากนั้นรู้สึกเขาจะคิดกิโลละ3 บาทหรือ 5 บาท
30
30 บาท
จ้ะ
นะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่อยู่ถ้าเกิดว่าต้องการแบบข้อมูล แบบเขาเรียกอะไรข้อมูลเพิ่มเติม
ครับผม
เผื่อช่วยตัวเองได้ก่อนก่อนที่จะไปทำอย่างอื่นก่อนที่จะไปเรียกคนอื่นมาช่วย
ครับผม
ก็สามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ของศูนย์บริการเราได้นะคะ เป็นฮอตไลน์ศูนย์บริการนะคะ 086 322 8228 ค่ะ รู้สึกตอนแรกน่าจะพูดผิดไปนะเบอร์โทร
จ้ะ
เดี๋ยวเราค่อยไปแก้ไขเอา
ก็ เดี๋ยวแก้ insert เพิ่มนะครับ
โอเค ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราลากันเท่านี้ก่อนจบกันด้วยเพลง สงกรานต์ค่ะนะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์
Happy สงกรานต์นะครับ ก็ในช่วงนี้ใครไม่ได้ไปไหนนะครับก็จะมีข้อมูลหลากหลายของเราอยู่ในทุกสื่อนะครับ
แรปค่ะแรปแรปได้ไหม
คือตกนาฏศิลป์นะฮะ ก็เลยออกมาเป็นท่านี้นะครับ
อันนี้ท่ารำหรือท่าลิง
ถ้าเป็นท่านี้นะครับตกนาฏศิลป์นะครับ
ท่ารำหรือท่าลิงเอาท่าที่ตัวเองถนัดได้เลยค่ะ มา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 ท่าถนัดเลยไม่ได้ไม่ได้วัฒนธรรมไทย
นี่ นี่แหละครับ ท่าทองซาวอะครับที่เขาบอกมาท่าทองซาว
สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ วันปีใหม่ไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ดีนะเนี่ยเขาไม่ทักว่าเป็นน้องกี้ใส่สกอยอะไรนั่นนะครับกำลังฮิตกันเลย
อ้าวจัดเลยจัดเลย เอาเลยตามสบาย
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญควันเอ่ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานั้นน้อย